อยากมีพริกหรือพืชผักในสวนเขียวงามหน่วยดก หน่วยดีครับ ควรมีสิ่งนี้ครับเก็บไว้ในสวน เดี๋ยวผมสิพาไปเฮ็ดครับใช้ประจำ สมเพิ่มเติมกับสิ่งอื่นๆได้ ไปรับชมกันเลยครับ ว่า เราสิเฮ็ดอิหยัง สำหรับการรดผัก อินทรีย์ของเราให้สวยงาม ต้นเขียวงามไว มีไว้ติดสวน บ่ต้องง้อปุ๋ยเคมีครับ เดี๋ยวผมสิพาไปเฮ็ด ไว้เก็บไว้ใช้กันเนาะครับเนาะในสวนในบ้าน ของเรา โอเคครับผม ไปเบิ่งกันเลยครับสิ่งที่ผมว่านั่นจะเป็นอิหยังครับผม ผักจั่งได้งามแบบนี้ สวัสดีครับ พบพ้อกันคือเก่าครับกับช่อง ปิ่นปันเกษตรครับ มื้อนี้ ผมสิพามาเฮ็ด จุลินทรีย์น้ำซาวข้าวครับสิเฮ็ด ที่เกริ่นไว้ข้างต้นนะครับเนาะว่า มีไว้ติดสวนส่ำเป็น เอ่อ ปุ๋ยอเนกประสงค์เนาะครับเนาะ บำรุงทั้ง ต้นใบรากผลนะครับผม ใกล้เคียงกับปุ๋ยสูตรสิบหกเสมอเลยครับเพียงแต่เราเอาไปขยายเพิ่มครับผมก็เลยมื้อนี้ก็เลย พอดีมีเวลาเนาะก็เลยสิพามาเฮ็ด เอ่อน้ำจุลินทรีย์ น้ำซาวข้าวครับ อันดับแรกมาดูเลยนะครับส่วนผสมก็คือเนี่ย ครับ น้ำซาวข้าว ขวดนี้จะเป็นขวดหนึ่งลิตรนะครับผม ผมสิใส่มาเอ้หนึ่งจุดสองห้าลิตรเนาะผมสิใส่มาแค่ หนึ่งลิตรครับ อย่างที่สองก็จะเป็น นมเปรี้ยวครับมีจุลินทรีย์เลคโตบาซิลลัสครับสำหรับการ ขยายเชื้อเนาะเพราะว่า เราสิให้เป็นเพิ่มตัวจุลินทรีย์ในการย่อยสลายอย่างที่สามก็จะเป็น น้ำตาลทรายแดง หรือว่าจะเป็น กากน้ำตาลน้ำตาลอย่างอย่างอื่นก็ได้ครับตามแต่เพื่อนๆที่ พี เอฟ ซี นะครับในช่องสะดวกที่จะหาได้นะครับเนาะ โอเคครับผม มาเบิ่งวิธีการเฮ็ดเลยครับว่า มีการขั้นตอนการเฮ็ดจั่งใดแน่เนาะครับเนาะอันดับแรกก็เลยก็จะเป็นการ ใส่นะครับ อันนี้ผมจะแบบเข้มข้นจังหน่อยนี่แกะก่อน นี่ครับ เติมไปเลยครับหนึ่งขวด เติมเข้าไปเลย อย่างที่สองก็จะเติมสารอาหารให้กับ ตัวจุลินทรีย์ เทน้ำซักข้าวของเรานะครับเนี่ย เดี๋ยวเห็ดบวยใส่ก่อน นี่ครับ กันหก ใส่ลงไปเลยหนึ่ง โอ้หก หนึ่ง แล้วก็สองครับ ผมจะใส่แค่สองช้อนโต๊ะเนาะ โอเคครับ หลังจากนั้นก็จะทำการครับ ปิดฝาเนาะ ปิดฝาแล้วก็ เขย่าเขย่าครับ เขย่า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  หลังจากที่เราเขย่า ให้เข้ากันแล้วนะครับเนาะน้ำตาลละลายแล้วเราก็ไปตั้งเก็บไว้ในร่ม อยู่ที่ประมาณ หนึ่งอาทิตย์หรือถึงสิบสี่วันครับ แล้วเราจั่งค่อยเอามาใช้กันครับ เราสามารถไปละลายเพิ่มกับ เอ่อผงชูรส เครื่องดื่มชูกำลังอิหยังครับแล้วแต่ครับเราต้องการบำรุงส่วนใดของพืชของผักก็ สามารถเอาไปดัดแปลงใช้ได้ต่อได้ครับ อันนี้คือสิพาเฮ็ดไว้สำหรับสะดวกการใช้ครับบ่ต้องไปซื้อปุ๋ยซื้อยาหยังมาเนาะ โอเคครับ ข้อควรระวังก็คือเวลาเราไปตั้งไว้ในร่มนะครับ ทุกๆหนึ่งวันนี้เราสิมาคาย คือคายฝาเนาะเพราะว่ามันสิเกิดแก๊สความดันเนาะเราสิคายจั่งซี้ ไว้วันละหนึ่งถึงสองครั้งก็ได้ครับ จนกว่าจะครบ เจ็ดวันหรือสิบสี่วันครับ หลังจากนั้นเราถึงจะนำมาใช้งานครับ ข้อดีของน้ำจุลินทรีย์ซาวข้าวก็คือ ช่วยให้พืชผักเนี่ยครับ ออกดอกออกใบ ผลดก ขั้วเหนียว ครับผมให้ผลผลิตดีเขียวงามเขียวทนครับ อย่างไรก็ฝากเพื่อนๆพี่ๆ เอฟ ซี ช่องเป็นเงินปันเกษตรนะครับเนาะ ทดลองไปเฮ็ดใส่เบิ่งกัน ครับ มีไว้ที่สวนบ่เสียหายครับผมบ่ต้องไปซื้อปุ๋ยเคมีเนาะ อยากใช้ยามใดก็ละลายรดได้เลยครับ อย่างไรก็ขอบคุณหลายๆครับฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนครับ มื้อนี้ว่างก็เลยพามาเฮ็ดน้ำจุลินทรีย์ไว้ครับเนี่ยคือสิ่งที่ผมใส่ในสวนของผมเป็นประจำครับอย่างไรก็ฝากกดไลค์กดแชร์ นำด้วยครับสำหรับมื้อนี้ไปแล้วครับคลิปหน้า มีคลิปดีๆหยังก็สิมาแนะนำใหม่เนาะครับเนาะสำหรับมื้อนี้สวัสดีครับผมไปก่อนเด้อครับ